จะไม่เห็นเป็นประมาณนี้นะคะก็
ศึกษาดูงานอยู่
เป็นการแปรรูปหนึ่งเลยเพิ่มมูลค่าสองลดระยะเวลาในการอบการตากแล้วก็ในส่วนของความสะอาดนะคะเพราะว่าขนาดแล้วก็ความชื้นที่แตกต่างกัน
ส่งโลกอ่ะ
บางอันที่ขนาดเล็กก็
เออจมหมดอ่ะ
ระยะเวลาในการอบหรือการตากก็จำนวนวันก็น้อยลง
แดงจม
ความชื้นเยอะปริมาณการตากก็จะมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นกล้วย การเก็บข้อมูลการเปลี่ยน วางตั้งบนโต๊ะอะไรต่างๆนะคะ
อยาก
เก็บข้อมูลการตากอยู่ที่ประมาณ 5-7 วันถูกไหมคะ การตากกล้วยอยู่ที่ใช้กล้วยทีหนึ่งนะคะชุมชนตากอยู่ที่ประมาณ 5-7 วัน แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาตากตู้ลักษณะแบบนี้ เราจะตากถ้าตู้นี้อยู่ที่ประมาณ 3 วัน หนึ่งเลยระยะเวลาลดลงครึ่งต่อครึ่งทำไมระยะเวลาถึงลดลงครึ่งต่อครึ่งเพราะว่าอุณหภูมิภายนอกตู้กับภายในตู้ต่างกัน อย่างเช่นถ้าภายนอกตู้ตรงเนี้ยประมาณสัก 40 องศา ภายในตู้เนี้ยที่เป็นตู้กระจกที่เราเก็บข้อมูลการวัดอุณหภูมิแค่อยู่ 75 องศา นี่คือช่วงเที่ยงช่วงเมษาก็คือช่วงที่ไม่ได้อยู่บนหัวนะคะ สูงกว่าอุณหภูมิภายนอกก็เลยทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เราตากตู้ไวขึ้นอีกอย่างหนึ่งพอเราตากในตู้ลักษณะแบบนี้นะคะ การตากในตู้ลักษณะนี้เดี๋ยวลองดูตู้นี้เนาะอันนี้เราทำกับผู้นำชุมชนนะคะ จะเห็นได้ว่าพอเราทำกับผู้นำเราเปลี่ยนจากวัสดุที่เป็นกระจก หาอะไรก็ตามที่ผู้นำหรือว่าชุมชนเข้าถึงง่ายหาซื้อได้ง่ายและทุกคนสามารถทำได้ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่างอะไรเยอะเลย อย่างตัวนี้คือแผ่นโพลีคาร์บอเนตแผ่นโพลีคาร์บอเนตคือแผ่นที่เรามาทำสวนต่อเติมบ้านหรือการตากต่างๆหรือส่งทางเดินต่างๆส่วนมากเราจะเจอแผ่นที่เป็นสีของสวนถูกไหมคะแต่ถ้าความร้อนทำให้อุณหภูมิตู้สูงกว่าอุณหภูมิที่เป็นแผ่นใสทั้งหมดเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งพอได้ลักษณะโพลีแล้วได้ลักษณะของตู้แล้ว พอเราอบหรือเราตากอะไรเหมือนเราตัวนี้ออกแดดเหงื่อเริ่มออกแล้วใช่ไหมคะโดนความร้อน เหมือนกันอาหารที่เราตากเหมือนกันพอเจอความร้อนที่อยู่ในตู้ความชื้นของอาหารเริ่มคลายตัวออกมา ถ้าตู้เป็นระบบปิดหมดเลยความชื้นระบายไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ทำให้อาหารที่เราตากเกิดเชื้อราได้ถูกไหมคะสิ่งสำคัญในการทำตู้อบก็คือต้องมีช่องระบายอากาศมีช่องระบายความชื้นด้วย ตัวนี้ถ้าเป็นตู้ไซส์เล็กช่องระบายความชื้นเราจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะให้อากาศไหลเข้าทางด้านล่าง ออกทางไหน ออกก็คือข้างหลังทางด้านบนแบบนี้ ตามจริงช่องอากาศเข้าอากาศออกจะอยู่ด้านข้างด้านหน้าด้านไหนก็ได้ แต่อากาศเข้าต้องอยู่เตี้ย อากาศออกต้องอยู่สูงเพราะอากาศภายนอกเป็นอากาศเย็นถูกไหมคะพอไปเจออากาศร้อนในตู้อากาศร้อนลอยสูงเขาไม่ได้ลอยออกแค่อากาศร้อนเขาพาความชื้นที่เราตากออกไปถ่ายเททิ้งด้านนอกด้วยนะคะ อย่างหนึ่งพอเราได้ตู้ได้องค์ประกอบครบแล้วการวางตะแกรง ตะแกรงควรวางสูงกว่าช่องอากาศเข้าทำไมต้องบอกว่าตะแกรงควรวางสูงกว่าช่องอากาศเข้า ตอนแรกที่เราอบรมไปเรา ไม่ แจ้งชุมชนเรื่องนี้เนาะพอเขาวางตะแกรงส่วนมากอย่างตู้ด้านนู้นวางเตี้ยกว่าช่องอากาศเข้า อากาศมันไม่ไหลผ่านสิ่งที่เราตากแต่ถ้าวางเหนือช่องอากาศเข้ามันไหลผ่านอยู่แล้วเราไม่ต้องกลับด้านอาหารทำให้มันเกิดการระบายความชื้นได้ดีแล้วไม่ต้องคอยกลับด้านอาหารแล้วสีของอาหารก็ค่อนข้างที่จะสวยงามตู้นี้เป็นตู้ของป่าตึงจำไม่ได้ว่าป่าตึงอยู่เชียงรายหรือโซนทางเหนือจำไม่ได้จังหวัดไหนป่าตึงอ๋อแม่จันป่าตึงมาอบรมแล้วทีนี้เราเชิญป่าตึงมาทำสัมมนาจากตู้แบบนี้ป่าตึงกลับไปทำเป็นตู้นู้นกลับมาสัมมนาตอนนั้นเหมือนเอาชามาโชว์ ตอนกลับมาสัมมนาเราก็เลยอุดหนุนเขาทำขายด้วยอุดหนุนแล้วซื้อไว้ที่เราหนึ่งตู้ นะคะก็จะเป็นในรูปแบบนี้ถ้าเป็นตู้เล็กให้อากาศไหลเวียนโดยธรรมชาติได้แต่ถ้าเป็นตู้ใหญ่อาจจะเพิ่มในส่วนของช่องระบายอากาศให้เยอะขึ้นหรือเพิ่มเทคโนโลยีเข้ามาอย่างเช่นด้านนู้นเรามีการปิดพัดลมดูดความชื้นหรือระบายอากาศพอเป็นตู้ใหญ่ขึ้นจำนวนอาหารที่ตากก็เยอะขึ้นความชื้นก็เยอะตามไปด้วยถ้าอากาศไหลเวียนโดยธรรมชาติอาจจะไม่เพียงพอก็เพิ่มเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มพัดลมดูดความชื้นหรือพัดลมระบายอากาศเข้ามาได้นะคะทีนี้พอเราจะตากอะไรเราก็ดูความเหมาะสมเนาะตู้มันทำได้หลายรูปทรงยิ่งถ้าเป็นโพลีแบบนี้ทรงระฆังคว่ำดัดโค้งดัดงอได้ถ้าเป็นตู้ที่เป็นไซส์ใหญ่ทรงหลังเต่าหรือทรงไหนก็ได้เราทำให้เหมาะสมกับพื้นที่เราเหมาะสมกับทิศทางของแสงเหมาะสมกับอาหารที่เราจะนำมาตากเท่านี้ตู้ก็เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งพอเราทำตู้อันเนี้ย ตู้ตัวเนี้ยมากกว่า5ปี จะเห็นได้ว่าโพลีใช้งานได้มากกว่า5ปีถูกไหมคะไม่ ยอมทิ้งตั้งใจจะเห็นว่าหนึ่งเลยที่สำคัญในการเลือกวัสดุในการทำตู้ก็คือวัสดุถ้าเลือกวัสดุไม่ดีอย่างเช่นน็อตอะไรพวกนี้จุดเล็กจุดน้อยเกิดสนิม เลือกวัสดุที่ทำให้เกิดสนิมเลือกวัสดุที่ทำให้เกิดเชื้อรามันมีผลกับอาหารเราเราต้องเลือกวัสดุที่ค่อนข้างปลอดภัยกับตัวเราไม่ว่าจะเป็นลักษณะของน็อตหรืออะไรพวกนี้ค่ะตะแกรง อย่างตะแกรงพวกนี้เห็นได้ชัดเลย
ไม่แม่นยำ แสงมัน
อันนี้เป็นเลสถูกไหมคะเป็นอลูมิเนียมแต่ถ้าเป็นตอนแรกที่เราทำซื้อร้าน20
อืม
บาทพอเขาทำเสร็จแล้วได้ตู้กลับไปแล้วง่ายเลยชุมชนกลับไปซื้อตามร้าน20 บาท30 บาทใช้งานได้ไม่กี่ครั้งยิ่งถ้าเป็นของหมัก แป๊บเดียวสนิมขึ้นแต่ลงทุนเป็นเลสแบบนี้ค่ะ ใช้ได้ตลอดอายุเราเลยเพราะเลสมันไม่เป็นสนิมอยู่แล้วพอตะแกรงชำรุดก็แค่เอาไอตัวไขควงหรือสกุไลพวกนี้ค่ะแงะเอายางที่อยู่ข้างๆออกแล้วเปลี่ยน มุ้งลวดใหม่เท่านี้ก็ใช้งานต่อได้แล้วมุ้งลวดเม็ดละ10 กว่าบาท ก็ถือว่า ลงทุนครั้งเดียวค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะคะครั้งแรกอาจจะลงทุนสูงนิดนึงอย่างต้นทุนของตู้ที่เราทำกับผู้นำค่ะต้นทุนถ้าเป็นตู้ไซแงะไม่รวมตะแกรงอยู่ที่ประมาณ 500-600 บาทแต่ถ้ารวมตะแกรงเข้าไปก็จะอยู่ที่อีกเท่าตัวหนึ่งก็ราคาเหล็ก กับอลูมิเนียมค่อนข้างสูงเนาะก็อยู่ที่ราคาประมาณนี้ถามว่า 500-600 บาทใช้งานได้อย่างน้อยเลย 6-7 ปี คุ้มไหมคะปีละ100ตากกล้วยตากอะไรได้สบายเลยปกติตากต้องคอยระวังแมวจะมาขโมยไหมนกจะมาจิกไหมแมลงวันตอมไหมอันเนี้ยตากทิ้งไว้พอตกเย็น ไปทำไร่ทำสวนหรือไปเที่ยวไปข้างนอกบ้านค่อยกลับมาเก็บ เท่านี้ก็สบายใจแล้วนะคะ ก็ได้อาหารที่ถูกหลักอนามัยแล้วก็ปลอดภัยกับตัวเรานะคะ จุดนี้มีข้อซักถามไหมคะ ไม่มีเดี๋ยวขอ